เส้นทางยังอีกยาวไกลค่ะ วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft Mekanism Mastery ค่ะ ไปลุยกันต่อเลย จากโซนนี้ของบ้านค่ะมิวเตรียมโซนใหม่ไว้แล้ว มีทั้งพลังงาน มีทั้งระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ โดดกันเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ เนี่ย เดินสายมาแล้วค่ะ แต่มิวคิดว่าเราคงไม่ได้ใช้กลไกใช่ไหมมิวก็เลยไม่ได้เดินสายกลไกมาค่ะ ตัวนี้สายพลังงานค่ะ ด้านบนสายคอมพิวเตอร์พร้อมแล้วค่ะสำหรับโซนใหม่ปูพื้นหญ้าเรียบร้อยค่ะ เอาล่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกมิวจะแวะมาเอาเครื่องจักรค่ะ นี่เลย รอบนี้สิ่งที่เราต้องการคือ เชื้อเพลิงนิวเคลียร์ค่ะ แน่นอนถ้าเรามีเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ใช่ไหมเราจะไปทำแบบเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์อีกหนึ่ง mod ก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่า อาจจะไม่ถึงขั้นนั้น อาจจะไม่ถึงขั้นนั้น เพราะตอนนี้พลังงานของบ้านเราเพียงพอแล้วค่ะ เครื่องนั้นให้พลังงานระดับแสนเพียงพอแน่นอนค่ะ อย่างแรกมิวต้องการอัลลอยก่อนค่ะ อัลลอยของเรานั้น ต้องทำสีอะไรคะ อย่างแรกสีแดงค่ะ แล้วเราก็ไปต่อค่ะ สีฟ้า สีฟ้าเสร็จสีม่วงค่ะ สามอย่างนี้ ของที่ต้องเอาเข้ามามีหลากหลายมาก เครื่องแรกก่อนเลยค่ะ ใส่แบบนี้ไปเลย เดี๋ยวนะ พลังงานเหรอ พลังงานต่อเข้าด้านหน้าอีกแล้วเหรอคะเนี่ย เอาพลังงานต่อเข้าด้านหลังแล้วกันค่ะ เราใส่แบบนี้ไปเลย ด้านบนค่ะมิวจะใส่เป็นเหล็ก ด้านหน้ามิวจะใส่เป็น redstone ผสมเหล็กกับ redstone รวมกันค่ะ คือของที่เราต้องการนั่นเอง นี่ เห็นไหมผสมกันได้ค่ะ แล้วต่อมาเครื่องที่2เครื่องนี้ค่ะ เมื่อเราได้ของเป็น infused alloy ที่เราต้องการแล้วค่ะ เราต้องเอามาผสมกับเพชรค่ะ พูดง่ายๆว่าเราจะต้องส่งเพชรมาค่ะ ลงข้างล่างนั่นเอง เอาเดี๋ยวนะ เครื่องนี้ทำไมมันมี อ๋อ เป็นเครื่องเก่าใช่ไหมคะ ดำ ดำ ใส่เพชรลงไปค่ะ ผสมกับอลลอย เราก็จะได้เป็นสีฟ้า จากนั้นพอมาตัวที่3ตัวที่3มิวต้องการเป็น obsidian ที่มิวเตรียมไว้ มิวต้องเอาเพชรที่มิวบดตรงนี้ค่ะ มาผสมกับ obsidian ที่เครื่องนี้ จากนั้นส่งลงข้างล่างค่ะ เพื่อไปเคลือบกับ reinforced alloy ที่เป็นสีฟ้าค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วจากนั้น obsidian ที่เป็น obsidian แบบ refine ค่ะ ก็คือผ่านการ process มาแล้วก็จะเข้าเครื่องนี้ค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าการวางสายไฟซับซ้อนแน่นอน เอาล่ะ ข้ามไปเลยแล้วกันค่ะ มิวใช้ item frame ค่ะ วางเป็นสัญลักษณ์เลยว่ามันคืออะไร เพราะเราต้องเดินสายค่ะ วางวงจรให้แบบเป็นระเบียบมากๆใช่ไหมตรงนี้ค่ะ ก็เลยนี่เลยค่ะ จากอลลอย1 2 3ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเพชรค่ะ แล้วก็ obsidian แล้วก็ obsidian ที่ผ่านการเคลือบค่ะ ผสมรวมกันค่ะ ในที่สุดหนูก็จะได้เจ้าสิ่งนี้ค่ะ ที่อยู่ด้านล่างนี้นั่นเอง มาไหม ยังค่ะ เขาบอกว่า Refine Obsidian มีน้อยมากค่ะ โอ้โห นี่ไงนี่ไงเขากำลังส่งค่ะเขากำลังค่อยๆส่งลงไป ใช่กำลังทำงานค่ะ <laughs> สีม่วงที่เราต้องการ อยู่ในตรงนี้แหละค่ะ Muffling Upgrade ใส่เข้าไปค่ะ สนิท เสียงดังแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บอันเนี้ยดังที่สุดแล้วค่ะ พอเราใส่ไปปุ๊บก็ได้เลย โอเค steel ค่ะ steel คือส่วนสำคัญที่เอาไว้ craft อัปเกรดค่ะ แบบปิดเสียง <laughs> นั่นเอง <laughs> ที่เหลือเสียงก็ไม่เท่าไหร่เนาะ ใช้ได้ใช้ได้อย่างน้อยไม่ดังแบบตุบตุบตุบก็พอแล้วค่ะ เอาละค่ะ เรามีเครื่องตรงนี้ใช่ไหมแต่เราต้องการมากกว่านี้ <laughs> มีอีกหลายอย่างที่มิวต้องการเลย เอาละค่ะ เครื่องแรกเครื่องนี้ค่ะ มิวจะทำตัวนี้เลย แผงวงจรค่ะ สิ่งที่เราต้องใส่เราต้องใส่ redstone ค่ะ แล้วก็ออสเมียม เขาจะกลายเป็นแผงวงจรสีเขียว ซึ่งแผงวงจรสีเขียวมิวได้ทำไว้แล้วค่ะ ส่วนหนึ่งในตรงนี้ นี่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 แอบไว้ตรงนี้เลย แผงวงจรสีเขียวค่ะ เอาไว้แปลงเป็นค่าพลัง EMC ค่ะ ตอนนี้ EMC เราจะ 90 ล้านแล้วนะ โอ้โห ได้เยอะมากๆค่ะ แต่มิวต้องการอีกส่วนหนึ่งเพื่อเอาไว้ใช้งานค่ะ นี่เลยแผงวงจรสีเขียวได้มาแล้วค่ะ แน่นอนว่า ปัก item frame ใช่ไหมคะ แน่นอนปัก item frame แบบนี้แล้วก็ปักแบบนี้ <laughs> จะได้รู้ไงว่าเป็นเครื่องอะไรพี่ว่า ดีๆค่ะ ในส่วนนี้สิ่งที่มิวจะได้คือ steel ค่ะ มิวเล็งไว้แล้วก็คือเอาถ่านมาใส่ค่ะ แล้วก็ใส่เหล็กค่ะ แล้วจากนั้นเราจะได้เป็นเหล็กดัดเหล็กดัดเอามาใส่กับถ่านอีกรอบหนึ่งค่ะ ดูดีเลยทีเดียวค่ะ มาแล้วของที่เราต้องการหลากหลายอย่างใช่ไหมคะ แล้วมิวก็ได้แผงวงจรมา 27 ค่ะ แผงวงจรนี้เอาไปทำอะไรต้องเอาไป craft ค่ะ โอ้สุดครับ สุดครับอยู่ไหน นี่ สิ่งที่เราต้องการ craft ค่ะ นี่เขาจะเปลี่ยนสีได้ ใช่ โอ้โห เอาไปเปลี่ยนสีกันเลยค่ะ ไหนดูซิเต็มใช่ไหมเต็ม แล้วนี่อะไรไม่มา diamond อ๋อ steel ค้างอยู่ค่ะตอนที่เราแบบบด steel เพื่อทำตัวอัปเกรดเก็บเสียงนั่นเอง ไหนดูสิโอ้โห แผงวงจรค่ะ จัดสิรออะไร แล้วใส่ต่อแบบนี้ค่ะ เป็นระดับ diamond แล้วก็จัดต่ออีกหนึ่งเวอร์ชั่นค่ะ อัปเกรด ไหนดูสิหน้าตาเขา เฮ้ยนี่เจอแล้ว นี่ไงล่ะค่ะ จัดมาค่ะ โอ้โห แผงวงจร3สีที่เราต้องการได้มาแล้วค่ะ เครื่องจักรเครื่องแรกที่เขาให้เราครับ ไอโซโทปค่ะ centrifuge มาเลย เครื่องปั่นหมุนเหวี่ยงค่ะ นี่เครื่องนี้วิวได้แล้ว แล้วก็ chemical dioxide ค่ะจำนวน2เครื่องวิวก็ได้แล้วนะ เราต้องเอา obsidian ที่ผ่านการเคลือบค่ะ ไปขึ้นรูป โอเค ต้องใช้เครื่องนี้ค่ะ osmium compressor ใส่ลงไปใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ส่งพลังงานมาให้ เสียงการทำงานค่อนข้างน่ากลัวที่หนึ่งค่ะ น่ากลัวแบบแปลกๆเลยนะเนี่ย โอเค speed จ้า เอา speed หมดแล้วเหรอคะ โอ้โห ใช้ speed เปลืองมากแบบ แต่เราก็ craft ได้เพิ่มใส่เข้าไปค่ะ นั่นแหละ เร่งความไวค่ะ โอ้โห ขึ้นรูปค่ะ ขึ้นรูป obsidian ให้กลายเป็นแร่ค่ะ ด้วยการเคลือบออสเมียมลงไป โอ้โห แต่เสียงมันน่ากลัวแฮะ เสียงมันน่ากลัวจังเลย โอเค ปิดเสียงเลยแล้วกันค่ะ เนื่องจากเสียงน่ากลัว ครับเครื่องนี้ค่ะ Chemical Dissolution Chamber หนึ่งเครื่อง เขาให้เราเตรียมทรัพยากรของไว้ใช่ไหม เราก็เตรียมไว้ค่ะ วางไปแล้วค่ะ ยังไม่ครบ <laughs> โอ้เป็นภารกิจที่ต้องใช้เครื่องจักรเยอะมาก มาต่อกันค่ะ Chemical Infuser ค่ะจำนวน 3 เครื่องอะ อยู่เตรียมไว้ละ 3 เครื่องค่ะ จบแล้วยัง ยังไม่ครบค่ะ Rotary Condensator ค่ะ โอ้โห ชื่อ Rotary Condensator เอาง่ายๆมันคือเครื่องไว้เปลี่ยนค่ะ สถานะจากของเหลวเป็นแก๊ส แก๊สเป็นของเหลวแบบสลับกันสลับกันเนี่ยเครื่องนี้นั่นเอง อ่ะ แล้วเครื่องต่อมา Electrolytic Separator เครื่องคัดแยกอิเล็กโทรไลต์ค่ะ หลักๆแล้วก็คืออย่างเช่นเรามีน้ำใช่ไหมคะ น้ำมวลหนักเอามาแยกให้กลายเป็นของที่เราต้องการอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นค่ะ ก็คือการแยกออกเป็นสองแบบ ครบอย่างตัวเอง ครบแล้วค่ะ รางวัล 20,000 EMC แค่ 20,000นี่นะ ขอบใจจ้า โอ้โห ได้มาแล้วค่ะ ชีวิตกว่าจะได้ ว่าแต่เขาทำงานยังไงคะ ไปด้วยความไวเลยแล้วกัน ทุกคนคะ อันนี้คือเสียงเครื่องจักรค่ะ 35 นาทีผ่านไปเพิ่งทำเสร็จ โอ้โห คือแบบ ตรงนี้คือเสียงเครื่องจักรค่ะ ด้วยการที่แบบมันเรียกว่ายังไง มันมีเส้นทางที่ต้องไปมากค่ะ มากมายตรงนี้ก็เลยกว่าจะได้มาค่ะ โอ้โห อันนี้เต็มใช่ไหม ไฮโดรเจนเต็มอยู่ต้องเอาไฮโดรเจนทิ้งค่ะ ด้านขวามือ โอเค สไลด์ config แก๊สต้องนั่งปรับด้วยนะคะ output โอเค เป็นไฮโดรเจนสีน้ำเงินเนาะ สีน้ำเงินท่อสายแก๊สค่ะ ก็ต้องเอามาส่งเพื่อไปทิ้งไง <laughs> คือชีวิตมันยากตรงนั้นแหละค่ะ ความซับซ้อนมันหลากหลายมากเลย มีเส้นทางให้ทำก็จริงนะ แต่ว่ากว่าจะได้ค่ะ โอ้โห เสียงเครื่องจักร คือบิวว่าเพิ่งทำเสร็จแบบสดๆร้อนๆเลย อัปเกรดยังไม่ได้อัปเกรดด้วยซ้ำค่ะ กว่าจะได้มา fissile fuel ค่ะ โอ้ ชีวิต เหนื่อย <laughs> เหนื่อยค่ะ โอ้โห หลากหลายมาก fluorite dust fluorite ค่ะ ฟลูออไรต์ ยูเรเนียม ยูเรเนียม นี่ฟลูออไรต์ค่ะ นี่ เห็นไหมฟลูออไรต์ของเราอ่ะ ตรงนี้เลยค่ะ มิวใช้เครื่องนี้ค่ะ ก็คือ เอาแร่ฟลูออไรต์ที่ได้จากค่าพลังงาน EMC มาบดค่ะ ตรงนี้เลย แล้วก็ใช้งาน เอาล่ะ เราต้องส่งออกไปทางด้านนี้ด้วยเนาะ โอเค โอเค ไปค่ะ ลุยต่อ นำ item เข้าค่ะ ตรงนี้ใช่ไหมคะไหนดูซิส่ง item ออกทางด้านล่างโอเคส่ง item ออกทางด้านซ้ายมือด้วยค่ะเอามาบดด้วยเราต้องใช้งานเสียงยังไม่แสบแก้วหูพอเหรอ แหม ยังไหวยังไหวยังไหวเดี๋ยวเราปิดเสียงก็ได้ค่ะนี่เราต้องบดไปค่ะ steel ค่ะ steel บดไปเดี๋ยวจะทำ muffling ค่ะ <laughs> muffler ปิดเสียงการทำงานของเครื่องจักรหน่อยมันดังสนั่นหวั่นไหวมากโอเคเอาพุทมาตรงนี้ค่ะ purification chamber การเปลี่ยนสถานะจากแก๊สให้กลายเป็นก้อน ใช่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 หนูมีสายเคเบิลไหมคะเคเบิลส่ง item จ้ามา ทำให้เสร็จตรงนี้ก่อนค่ะ Fluorite dust ใช่เลยจ้า มา ส่ง item ออกด้านบนใช่ไหมคะ item output ค่ะ โอเคไปแล้วไปแล้วค่ะไปละ ไหน ไหนได้แล้วยัง ยังกำลังค่อยๆทำงานค่ะระหว่างนี้ บทเพียงพอหรือยัง steel <laughs> โอ้ยอัปเกรดปิดเสียงเครื่องจักรค่ะ ของต้องมี จัดไปลูก นี่ปิด เป็นไงคะ เบาลงนิดนึงค่ะ แต่เสียงเครื่องจักรก็ยังสนั่นหวั่นไหวเหมือนเดิม <laughs> ปิดเสียงเครื่องจักรได้นิดหนึ่งละ ได้หรือยังจ้า นั่นไง fissile fuel เป็นก้อนจับในมือได้ไหมคะนี่ ได้มาแล้วค่ะอันนี้คือเชื้อเพลิงของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ค่ะ fissile fuel โอ้โหคือแบบโอ้ยกว่าจะได้มา สีเขียวที่อยู่ในมือเรานั้นโอ้ชีวิตกะน้ำตาจะไหลกว่าจะได้มา ไม่ง่ายเลยเฮ้ยโอเค โอเค โอเค ได้แล้วได้แล้วค่ะได้มาแล้ว โอ้ <laughs> น้ำตาจะไหลกว่าจะได้มานั้น วางตรงนี้เลยค่ะแล้วส่ง item ออกทางซ้ายมือ เดี๋ยวนะเรารับอะไรบ้าง item เรารับ item ด้านบนส่ง item ออกทางซ้ายมือค่ะ เนี่ย item ก็เอาพูดสิ auto ปุ๊บ มาไหมมาค่ะ11แล้ว11แล้วบอกเลยล็อกกล่องได้เลยค่ะ คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเวลาแป๊บเดียวนะแต่มิวรู้สึกว่านานมากค่ะใช้สมองแบบคูณ 1000% กับไอ้สิ่งนี้ <laughs> มันต้องใช้ความจำด้วยในการวางเรื่องจักรค่ะเพราะว่าชื่อของเขาอ่ะมันเป็นชื่อที่แปลกประหลาดมาก hexafluoride <laughs> condense อะไรสารพัดอ่ะคือชื่ออ่ะไม่ได้ออกแบบให้เราจำง่ายเลยค่ะยูเรเนียมออกไซด์อันนี้ถือว่าชื่อง่ายอยู่เนาะไอ้น้ำค่ะนี่ hydraulic fluoric acid ครับ อยากจะกระอักเลือด <laughs> ชีวิตโอ้ยกว่าจะได้มาค่ะเฮ้ยเอ้า Wireless crafting grid พลังงานไม่มี ไม่น่าจะแบตเตอรี่ อ๋อแบตเตอรี่หมดค่ะ แบตเตอรี่ที่หมูพกไว้หมด ชาร์จก่อนปึ๊บแป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้เราจะทำอะไรนะ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ต้องทำอ๋อกระจกค่ะ ใช่ ระหว่างที่หมิวชาร์จแบตเตอรี่หมิวจะไปเอา ทรายมาเผาเป็นกระจกเพิ่มค่ะ เพราะเราต้องการที่จะปิดเสียงเครื่องจักรใช่ไหม ต้องใช้ทราย ตรงนี้คือแบบของบ้านนี้ต้องแบบมีเทคนิคการโดด <laughs> วางสายไว้หมดแล้ว เดินไม่ได้ค่ะ ต้องโดดข้ามเท่านั้น ทรายลงไปเลยค่ะ เผาเป็นกระจกซะหน่อย นี่ยังไม่เข้าปึ๊บโยนเข้าตรงกลาง โอเค ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้พักแล้วกันค่ะ ปวดหัวมาก โอ้โห กว่าจะได้สิ่งนั้นมา แบตเตอรี่ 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 มาแล้วค่ะ1 ล้าน โอเค ใช้ได้อีกนานค่ะ ใส่เข้าไว้ในตัวเลย โอเค นี่ค่ะ เห็นไหม wireless crafting grid พลังงานหมิวกลับคืนมาเต็ม ได้เวลาแล้ว อัปเกรดปิดเสียงเครื่องจักรค่ะ เฮ้ย <laughs> โอ้ ต้องใช้เจ้าสิ่งนี้แหละค่ะ ปิดเสียงเครื่องจักรกันหน่อย จะได้ไม่ลำบากชีวิต ปิดเสียงเครื่องจักรออกสัก3 4 5 ตัวชีวิตก็ดีขึ้นเยอะค่ะ เครื่องนี้แล้วกัน โอเค อยู่ว่าหมิวปิดไปแล้วนะ อ๋อนั่นเครื่องนี้ค่ะ อ่ะ ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นเยอะมากๆเลย ได้เท่าไหร่แล้ว 37ค่ะ เอาล่ะ ก้อนสีเขียวๆนี่คือหนึ่งอย่างค่ะ ของที่เราต้องการสำหรับ essence ระดับสุดท้าย ยังเหลืออีกหลายอย่าง <laughs> น้ำตาจะไหล ว่าจะยากอะไรขนาดนี้ โอ้ แต่ก็ดีใจค่ะ ในที่สุดก็มาถึงจุดนี้แล้ว อย่างต่อมาที่หมิวต้องการค่ะ คือ Mobius Fuel Mobius Fuel คือเป็นแร่ค่ะ แร่ถ่านอัปเกรดนั่นเอง ถ่านอัปเกรดตรงนี้ต้องใช้พลังงาน แบบนี้ค่ะ พลังงานกลในการทำงานเนาะ เราก็กำลังเล็งค่ะ เอ๊ะ ต่อสายไปตรงนู้นดีไหมนะ ก็น่าสนใจค่ะ น่าสนใจ ไหนๆก็ตรงนี้แล้วใช่ไหม เอามาโซนนี้เลยแล้วกันจ้า Mobius Fuel ต้องใช้การปั่นค่ะ ปั่น2รอบ ปั่นถ่าน แล้วก็ปั่นถ่านอัปเกรด เราก็จะได้เป็นถ่านของการอัปเกรด อัปเกรดนั่นเองค่ะ โอ้โห เอาล่ะ เอาละค่ะ เราจะฟิลเตอร์ ด้านหลังนี้เราจะให้เป็นศิลานักปราชญ์ส่งออกค่ะ เพื่อที่จะเข้าสู่ถังคืนแล้วด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็น เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อน มันแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ย เพราะว่าพอได้ของใช่ไหม เราก็ต้อง เอาของไปส่งคืนใช่ไหมคะ โอเค เอาเข้าระบบคอมพิวเตอร์ เอาเข้าระบบคอมพิวเตอร์เลยง่ายกว่า เฮ้ยหรือว่าเราจะส่งไปเลย เดี๋ยวขอคิดก่อนขอคิดก่อน โอเคมิวได้โครงสร้างมาแบบนี้แล้วค่ะ แต่มิวยังไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ ตรงฟิลเตอร์ตัวนี้ค่ะมิวจะ add เลยว่าส่งศิลานักปราชญ์ค่ะ ใช่ save ค่ะ ส่งศิลานักปราชญ์วนไปเพื่อเข้าถังคืนใช่ แล้วก็ฟิลเตอร์ด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะมิวก็จะให้ส่งศิลานักปราชญ์วนไปเพื่อ เข้าถังคืนเหมือนกันค่ะเอาล่ะใส่ tag ไปจึ๊บโอเค save แล้วก็ถ้าเป็นตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นอะไรนะ จะเป็น Mobius Fuel ใช่ไหมคะ fuel ต้องเกิดจากถ่านค่ะ เดี๋ยวมิวเอาถ่านมา craft ก่อน เราจะได้มีตัวใส่ฟิลเตอร์เนาะ ขั้นแรกสุดเป็นระดับนี้ค่ะ ระดับ1จึ๊บ แล้วอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งค่ะ นี่ Mobius Fuel ก็เป็นขั้น2เอาล่ะมิวต้องใส่ฟิลเตอร์ เฉพาะขั้นที่1เท่านั้นที่จะถูกส่งไปถังปั่นถังที่2ค่ะ เรียบร้อย จากนั้นถังปั่นถังที่2ฟิลเตอร์ค่ะ Mobius Fuel เท่านั้นที่จะเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ของเรา โอเค นี่คือจากจินตนาการอะได้แล้ว <laughs> มิวคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ ส่วนการที่เราจะ export นั้นบอกเลยว่า export ถ่านค่ะ รู้สึกว่าใช้ถ่านเยอะมากค่ะ steel ที่อยู่ตรงนู้นก็ถ่าน แล้วก็ คือแบบโซนของบ้านของเราตรงนู้นก็ต้องใช้ถ่านเป็น steel เหมือนกันค่ะ แล้วก็ในนี้ค่ะซัลเฟอร์ตรงนี้เนี่ยซัลเฟอร์ตรงนี้ค่ะเนี่ยใช้ถ่านเหมือนกันค่ะ เนี่ยแร่ถ่าน coal คือแบบใช้ถ่านเยอะมากเลย ชีวิตนี้คือเราต้องบูชาถ่านกันแล้วค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเราใช้ปั่นถังเดิมซ้ำๆได้ไหมแบบปั่นได้ของแล้วไม่ได้ไม่ควรค่ะไม่ควรนะแบบนั้นมันจะทำงานอาจจะพลาดได้เนาะโอเคมิวใส่ฟิลเตอร์ไปด้วยว่าแต่ละถังปั่นอะไรค่ะ ระบุสูตรนี่ เอ้ยเป็นไงล่ะ มาค่ะ นี่ได้4ละได้4ละ กล่องล็อกกล่องโอเค ไหนดูสิทำได้แล้วก็ส่งเราส่งศิลานักปราชญ์กลับคืนไปค่ะ แล้วก็ปั่นต่อใช่จากนั้น4เป็น1ค่ะ ปั่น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 ได้เท่าไหร่แล้ว6ค่ะ ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก <laughs> มิวได้มาแล้ว <laughs> โอ้ยอย่างที่2ที่มิวต้องการค่ะ ยังเหลืออีกหลายอย่างเลย อย่างที่3ที่มิวต้องการคือแผงวงจรสีฟ้าค่ะมิวจะใช้ระบบคอมพิวเตอร์ auto craft ใช่ แต่ในระหว่างนี้เราจะต้องส่ง item ค่ะ ทางด้านหน้าใช่ไหม เป็น output ค่ะ เอามาเก็บไว้ด้วย ตัวแรกส่งแล้ว ตัวที่2ค่ะ ด้านหน้า output ค่ะ แล้วตัวที่3ปุ๊บเล็งให้ได้ เล็งให้ถึง output ด้านหน้าค่ะ เอามาเก็บไว้ ใช่ 3 ตัวนี้ค่ะ เราจะต้อง detect เข้าระบบคอมพิวเตอร์ของเราเพื่อเอาไว้ใช้งานด้วย ใส่ปิดเสียงได้ค่ะ เราได้ยินเสียงแบบการส่ง item แบบชุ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 บตลอดเวลา Rover Controller เลยค่ะ วางไปเลย detect ซ้ายขวาค่ะ External Storage มิวมีไหมมี แน่นอนวางไปจ้า แค่นี้แหละค่ะ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ไหมเช็คได้คำว่าเอาลอย มา นั่นไง มาค่ะ มาครบ มาครบ นี่แหละกำลังทำงานค่ะ ยอดเยี่ยมจ้า โอ้โห ยังเหลือเส้นทางอีกยาวเลยค่ะ มิวต้อง setting ระบบการบด netherrack อีก โอ้โห บด netherrack เหรอ เรามีเครื่องบดเหลืออยู่ไหมคะเนี่ย เหลืออยู่2ต้องวางระบบการบดค่ะ การฟาร์มทรัพยากร โอ้ ชีวิต โอ้ย เส้นทางยังอีกยาวไกล แต่ในวันนี้ค่ะ เราได้มาแล้ว 1 2 3โอ้โห มิวต้องขออนุญาตไปพักก่อนแล้วค่ะ ไม่ไหวเลย ต้องบอกว่าสมองทำงานแบบคูณ 1000% กับตรงนี้ค่ะ ในการจัดเรียงว่า เอ๊ะ มันต้องไปไหนนะไปเส้นทางไหน แล้วมันซอยย่อยเป็นรากต้นไม้เลยค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห สุดยอดมากๆค่ะ แค่ได้แค่นี้มิวก็ดีใจแล้วนะ <laughs> Fissile Fuel ค่ะ ได้มาขนาดนี้มิวก็ดีใจแล้ว โอ้โห ได้เท่าไหร่ลูก เขาบอกว่าได้มา179แล้วค่ะ ถือว่าดีมากๆเลย แล้วก็เจ้าสิ่งนี้ล่ะได้เท่าไหร่ 50ค่ะโมเบียสถือว่าดีมากๆเหมือนกัน เมื่อกี้เหมือนอะไรสักอย่างไม่มีพลังงาน ทำไมบอกว่าไม่มี อ๋อ พลังงานไม่อยู่ในสายค่ะ แต่พลังงานเข้าเครื่องนะ โอ้โห <laughs> ชีวิต โอ้ย กว่าจะได้ถึงตรงนี้ค่ะ ไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลย แล้วมีบางอย่างที่แบบเขาเรียกว่าไง ยังเหลืออีกหลายอย่าง แล้วยังเหลืออีกหลายอย่างที่เราต้องไปค่ะ โอเค ใน part นี้ค่ะ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมตรงนี้มือเราหายใช่ไหม คือตรงนี้ค่ะ มันเป็นที่ตั้งไมโครโฟน เราก็เลยตั้ง เขาเรียกว่าไง ตั้งให้ capture จอถึงแค่ตรงนี้ค่ะ ไม่เลยไปกว่านี้ เขาเรียกว่าเห็นไมโครโฟนละ เราตั้งไมค์ตรงนี้ค่ะ เราไม่ได้ตั้งจากข้างบน ถ้าตั้งจากข้างบนใช่ไหมคะ แล้วเรายกขึ้นเห็นไหม มันก็อยู่สูงอยู่นะ ใช่ แต่ไมค์ของเราเราตั้งด้านข้างค่ะ ก็เลยต้องแบบกั้นไว้ บางทีมือมันก็จะหายไป แต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ การอัดก็ยังเป็นอะไรที่ปกติดีค่ะ ทุกคนค่ะ ใน part นี้ Mechanism ไม่ mechanism <laughs> สับสนหมดแล้วเห็นไหม โอ้โห จะปวดค่ะ ขนาดชื่อ mod ยังพูดไม่ถูกเลย Mechanical Mastery ค่ะ ลากันไปก่อน เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ ต้องบอกเลยว่ามึนค่ะ อะไรทำให้เรามึน Mekanism นี่ไงคะไอ้พวก Mekanism ทั้งหลาย ทั้งหลายทั้งแหล่ค่ะ พวก Mekanism ที่แบบโอ้ชีวิตหัวจะปวด ลากันไปก่อนค่ะ